มันดับ มาใหม่หรือยัง มาใหม่หรือยัง ตัดไปเลยเมื่อกี้นี่ไปกิ้มถูกอะไรมันไม่รู้ <laughs> อ่ะมันไม่เป็นไรครับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็ดูย้อนหลังนะครับ วิธีแก้นะครับถ้ายางของเรากรีดไม่ออก นะครับ ให้เรากรีดขึ้นบน นะครับวิธีแก้ปัญหาอย่างแรก นะครับ การกรีดขึ้นบนไม่ได้แปลว่าจะกรีดเพื่อโค่น แต่เรากรีดเพื่อแก้ปัญหา เพื่อชะลอให้ หน้าข้างล่างให้มันซ่อม นะครับกรีดก็ไม่ต้องกรีดยาวกรีดตามนี้เลยนะครับกรีดคืบเดียว นะครับกรีดคืบเดียว นะครับ ถ้าต้นยางมีวัดรอบต้นประมาณ ถ้าต้นยางวัดรอบต้นประมาณ หกสิบ หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเนี่ยมันก็จะกรีดได้ สามถึงสี่ หน้า นะครับ อันนี้คือวิธีแก้แรกนะครับกรีดขึ้นบน และอย่างที่สอง นะครับ เห็นไหมนี่ จารย์วนิดา เห็นไหลผมไหมครับ พิมพ์เข้ามาหาหน่อย ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับเมื่อกี้มันตัดไป ก็พิมพ์พิมพ์เข้ามาหน่อย อ่าอ่าอ่าเห็นแล้ว โอเคครับอย่างแรก วิธีแก้ปัญหา ทันทีนะครับไม่เสียเวลาอย่าไปเสียเวลาร้องไห้กับมันกรีดขึ้นบน นะครับกรีดคืบเดียวพอ นะครับปีนี้กรีดหน้านี้ปีต่อไปกรีดหน้าถัดไป นะครับหน้าไอ้ต้นหนึ่งกรีดได้ประมาณสี่ห้าหน้า สี่ห้าปีนะครับพอมาถึงรอบหน้าเดิมก็ขึ้นไปอีก สิบปีสิบปีข้างล่างเนี่ยดีแล้ว แผลข้างล่างดีแล้วกลับมากรีดข้างล่างอีก กรีดกลับไปก็ไม่หัน นะครับ อย่างที่สอง เราต้องบำรุงทุกปี พูดง่ายๆเลยก็คือเราต้องใส่ปุ๋ยทุกปี ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบทุกปีแล้วถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับใส่กรดอะมิโนไปเลย นะครับกรดอะมิโนนะครับมันจะมีทั้งอะมิโนแบบเม็ดและกรดอะมิโนแบบน้ำ ทุกวันนี้มีแล้วกรดอะมิโนแบบเป็นเม็ด กรดอะมิโนแบบเป็นเม็ดมันจะดียังไงมันจะดีตรงที่ว่า ต้นยางสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้แสงแดด สังเคราะห์แสง ใบไม่มีก็สามารถสร้างน้ำยางได้สร้างความเจริญเติบโตได้นี่คือข้อดีของคำว่ากรดอะมิโน มีทั้งทางดินและทาง ทางใบทางต้นนะครับเป็นแบบเป็นเม็ดและแบบเป็นน้ำแบบเป็นผง นะครับ และอย่างที่สามนะครับควร ตรวจตาสังเกต โรคในยางพาราอยู่เป็นประจำ ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเรื่องโรคในยางพาราไม่เป็นไรครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจไม่เป็นไร หลังจากนี้ นะครับดู แล้วก็ให้ความสนใจเขาซะ เราเลี้ยงดูอะไรเราต้อง เราต้องเป็นมืออาชีพ เลี้ยงลูกก็ต้องหู้ว่าลูกไข่ บ่แม่นจักไข่บ่หนาวจับ <laughs> ให้กินแต่นมอย่างเดียว มันไห้ขึ้นมาจักมันเป็นหยังจับกินแต่นมอย่างเดียว ถ้าเทียมมดกัดมันมดกัดมันนะเด็กน้อยนะ มดกัดมันมันฮ้องไห้ ว่าแต่มันหิวนม คือกัน ยางคือกัน ว่าแต่มันบ่ออกเอาแต่ปุ๋ยมาใส่คิดอะไรไม่ออกเอาปุ๋ยมาใส่ คิดอะไรไม่ออกไปหาเจ๊กซื้อปุ๋ยเคมีอย่างเดียวซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่อย่างเดียว มันไม่ตรง เกาไม่ถูกจุด ครับนึกอะไรไม่ออกใส่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นนะครับเราต้องตรวจตาดูด้วยว่ายางเรามันเป็นอะไร มันป่วยบ่ สังเกต เมื่อก่อนนี้ ไม่เคยสังเกตไม่เป็นไรต่อไปนี้ ใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์กัณหาคุณต้องรู้จักสังเกต สังเกต และอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายครับ ไม่ใช้ฮอร์โมน ยาเร่งน้ำยาง นะครับไม่ใช้ฮอร์โมนยาเร่งน้ำยางไม่กรีด บาดมากเกินไป ไม่กรีดตัดท่อน้ำยางไม่กรีดตัดท่อน้ำ นะครับตัดเฉพาะท่อน้ำยางก็พอ ท่อน้ำกับท่อน้ำยางมันจะอยู่ติดกันท่อน้ำมันจะอยู่ข้างใน ท่อน้ำยางมันจะอยู่ถัดออกออกมาข้างนอก ใช่ล่ะ มีรูปบ่เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเขียนก่อน เดี๋ยวจะ ท่อน้ำยางมันจะอยู่บริเวณนี้ ใช่ล่ะอ้าวมันคือบ่ขึ้นมานี่ อืมมันมันอยู่ใกล้โพดเดี๋ยวทำไมครับ มันอยู่ใกล้ มันก็เลยไม่ให้เขียน อ่าเบิ่งเด้อ ท่อน้ำยางมันจะอยู่บริเวณนี้ครับนี่ นี่บริเวณนี้ แต่ว่าท่อน้ำมานี่มันจะอยู่ถัดมานี่น้อยหนึ่งนี่ อยู่ละละแกนพี่นี่นี่นี่อยู่ละละแกนนี่ อยู่ติดกับแกน ท่อน้ำมันท่ออาหารนั่น อยู่ข้างในนี่ อยู่ตรงคำว่าเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยครับนี่ อยู่ตรงคำว่าเนื้อเยื่อเจริญ ตรงนั้นนะครับคือ ท่อลำเลียงน้ำยางเออท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหาร เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาว่าท่อไซเลม และท่อโฟเอม ไซเลมคือลำเลียงขึ้นไป ไซเลมคือลำเลียงลงมานะครับท่อไซเลมท่อไซเอ็มเอ่อโฟโฟเอ็มนะครับอ้าว เพราะฉะนั้น เราจะใส่ ฮอร์โมนเร่งน้ำยาง แล้วก็อย่าอย่ากรีดบาด คนที่อ่า ใช้ฮอร์โมนเร่งน้ำยางนะครับบางคนก็จะบอกว่า เฮ้ยอ่อนๆหนึ่งอาจารย์ ใส่อ่อนๆหนึ่ง อ่อนๆก็ไม่ได้วะ อ่อนๆ จังไดมันก็ มันก็ตระกูลนั่นครับ มันตระกูลนั่น อันทาง TikTok นี่เป็นแนวใดบ้านี่ ปัดไปทาง ซ้าย โอ้ มันมืดตึบแม่พี่น้องเอาเอาเอาเบิ้งไหมเอาไหมเอาไหมเฮา ผมเห็นเขาเจ้าไล่มดมือก็ไล่ดอกแต่ว่าผมคือสิไล่มดมือบ่ได้คือเขาเจ้าดอก บ่เก่งคือเขาเจ้า นะครับโดนๆพอกันเทื่อนึง นะครับ สามสี่มือพอกันเทื่อนึงอันนี้พอได้อยู่ แต่ว่าคันสิเอาซุมือเลยนี่คือเขาเจ้านี่บ่ไหว ได้หยอดน้ำข้าวต้ม <laughs> เอาซุมือได้หยอดน้ำข้าวต้มแท้ อ่าเห็นนะครับเห็นนะครับพี่สาครนะครับอ่ะ ฉะนั้นนะครับก็ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับถ้ายางไม่มีน้ำยางนะครับปุ๋ยน้ำ ซุปเปอร์พรีเมียมห้าปอช่วยได้ นะครับ ถามว่าฉีดเทื่อเดียวขึ้นเลยบ่ บ่ครับ ฉีดเทื่อเดียวบ่ขึ้นครับ บางต้นสามเดือน บางต้นหกเดือน บางต้น ถ้า เขากำลังจะ สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่นิดเดียว ปีหนึ่งครับ ต้องใช้ระยะเวลา ปีหนึ่ง แต่ก็ดีก็สี่ปีอยู่ <laughs> เนาะครับ โบโดนโดนโลกครับบ่ไหวครับ เดี๋ยวจะได้หยอดน้ำข้าวต้ม <laughs> อ่ะสำหรับวิธีแก้ไขก็ใครอยากได้โปรนี้นะครับก็สามารถแคปหน้าจอทักเข้ามาได้นะครับ ใครมีอะไรอยากถามไหม มีใครมีอะไรอยากถามไหมครับ มีใครมีอะไรอยากถามไหม สุดท้ายท้ายสุด สำหรับเพื่อนๆที่ดูในช่องทาง TikTok นะครับใครอยากได้โปรก็ไปดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับ บางวัน จะไม่มีตะกร้า TikTok นะครับบางวันจะไม่มี นะครับบางวันจะมี ถ้าวันไหนที่ผมเอาขึ้นไว้นะครับแสดงว่ามีสินค้าถ้าวันไหนที่ผมลบตะกร้าออกแสดงว่าไม่มีสินค้า นะครับ โอเค ฮะกำลังกินทุเรียนเสียบๆโง่อ่ะโอเคครับ ก็ สรุปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุปเดี๋ยวผมเอารูปตัวนี้ออกก่อน ขออนุญาตสรุปเดี๋ยวจะไปตัดลงคลิปนะครับ สรุปครับยางที่กรีดไม่ออกมีอยู่ห้าปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรกกิ่งยางนะครับสายพันธุ์ยางที่ เรานำมาปลูกไม่ได้มาตรฐานหรือ กิ่งพันตายาง เป็นกิ่ง กิ่งที่แก่หรือเป็นกิ่งของต้นที่กรีดแล้ว นะครับจึงทำให้น้ำยางไม่ค่อยดีหรือไม่มีน้ำยาง อย่างที่สอง นะครับเรากรีดยางซ้ำหน้าเร็วเกินไปนะครับหน้ายาง ยังบางอยู่เปลือกยังบางอยู่นะครับเปลือกยังบางอยู่ เขายังซ่อม เนื้อเยื่อซ่อมท่อน้ำยางยังได้ไม่ค่อยดี นะครับยังซ่อมได้น้อย นะครับท่อน้ำยางก็เลยมีน้อยเวลาเราไปกรีดก็เลยไม่ค่อยออก และอย่างที่สามนะครับ เมื่อเราเอาผลผลิตแล้วเราขาดการบำรุง นะครับเราขาดการบำรุงที่ถูกต้อง นะครับเพื่อที่จะให้ต้นยางของเราให้ผลผลิตในปีหน้า เรากรีดแล้วเราต้องบำรุงให้เขา นะครับเรากดเอาเงินแล้วเราต้องเอาเงินไปยัดใส่ นะครับ มันถึงจะมีเงินออกมานะครับและอย่างที่สี่ครับต้นยางได้รับเชื้อรา นะครับเข้าสู่ลำต้น นะครับเชื้อราไปแย่งอาหารและอย่างที่ห้าครับ ต้นยาง มีปัญหา สูญเสียน้ำหรือขาดน้ำ สูญเสียน้ำก็คือกรีดบาด ใช้ฮอร์โมนเร่งน้ำยาง และ แล้ง นะครับอันนี้ทำให้ยางเป็นยาง ไม่มีน้ำยางนะครับยางมีปัญหานะครับและวิธีแก้ไขนะครับถ้าเรากรีดหน้าล่าง ไม่ออกไม่มีน้ำยางวิธีแก้ไขที่ดีที่สุด กรีดขึ้นบน นะครับหรือไม่กรีดขึ้นบนก็ กรีดข้างบนลงมาข้างล่างก็ได้ กรีดล่างขึ้นบนก็ได้หรือกรีดบนลงล่างก็ได้แล้วแต่ นะครับพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนหน้านั่นแหละ นะครับ สอง เราต้องบำรุง ต้นยางพาราทุกปี นะครับเราต้องบำรุงต้นยางพาราทุกปี นะครับไม่ใช่ว่า เอาผลผลิตแล้ว ไม่มีการบำรุงไว้เพื่อที่จะให้เขาผลผลิตในปีหน้า นั่นแหละสาเหตุที่ปีที่ผ่านมาพอได้น้ำยางอยู่แต่ปีนี้ไม่ได้น้ำยางเพราะอะไรเพราะเรากรีดแล้วเราไม่ได้บำรุงไว้ หมากทุเรียนปีกายนี่เป็นหมากดีดีแต่ว่าปีนี้เป็นยังคือว่าเป็นหมาก เป็นยังคือสิตายเขา เจ้าเอาหมากมาแล้วเจ้าบ่บำรุงมัน จะเอาเงินมันไปแล้วจะบ่เอาเงินมาเติม <laughs> แล้วก็อย่างที่ สี่ครับคือ งดการใช้ฮอร์โมนยาเร่งน้ำยางทุกชนิด เพราะ ฮอร์โมนยาเร่งน้ำยางกยทแนะนำให้ใช้กับยางใกล้โค่นเท่านั้น แนะนำให้ใช้กับยางเล็กยางกลางยางใหญ่คือพ่อค้า ไม่ใช่กรมวิชาการเกษตรแนะนำอันนั้นคือพ่อค้าแนะนำ พ่อค้าและ เกษตรกรข้างบ้าน เฮ้ยใส่รถ ยางน้อยก็ใส่เบอร์หน่อยๆตัว ยางเจ้ายางน้อยเจ้าก็ใส่เบอร์หนึ่งจุดห้าละยาย เจ้าก็จะไปใส่เบอร์ไง ฉะนั้นนะครับ ก่อนที่จะใช้ ควรศึกษาให้ถ่องแท้ รู้อะไร ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาเอาตัวรอดเป็นยอดคนศึกษาให้รู้ให้ลึก รู้อะไรรู้ให้ลึกรู้ให้หมดทุกด้านอย่ารู้แค่ด้านเดียว มีนิทานเรื่องหนึ่ง เขาเอาคนตาบอด เขาเอาอันผ่ามัดตาบนคนตาบอดอ่ะเอาผ่ามัดตา ตาบอดคำช้าง ครับ พี่น้อย พี่แต่ พี่แต่ อ๋อครับครับครับ เขามัดตาไว้แล้วเขาให้ไปจับเบิ้งช้าง แล้วเขาถามว่า ช้างเป็นตัวยังไง คนแรกมัดตาเข้าไปไปจับตรง ข้างข้าง ข้างข้างช้าง จับปุ๊บ เขาก็ถามว่าช้างเป็นยังไงแล้วก็ว่าอุ้ยช้างเป็นหนาหนาช้างเป็นแผ่นๆแล้วว่ะ อีกคนหนึ่ง มัดตาเข้าไปเอาไปจับถือง่วงมันบ่นี่ ง่วงมัน อ่า ช้างเป็นยังไงเฮ้ย ช้างเป็นตะปูตะปีแล้วก็เป็นเงี้ยวๆจังสิ อีกคนหนึ่งบ่นี่ พาไปจับบังขามันบ่นี่ <laughs> สามคนสี่คนห้าคน ตาบอดคำช้างจะรู้ไม่เท่ากันจะรู้ไม่เหมือนกันเหมือนกันยางพารา นะครับ ยาเร่งน้ำยาง หูบ่คือกัน อีกคนหนึ่งรู้แค่ว่าน้ำยางออกดี แต่อีกคนหนึ่งรู้มากขึ้นมาอีก ออกดีอยู่แต่ว่ามีน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงหลายอีกคนหนึ่ง ไปเห็น ห้วย ยาเร่งมันเห็นให้ยางหนาตาย มันเห็นให้ยางเปลือกแห้ง อีกคนหนึ่งหัวมาอีก ห้วย มันเห็นให้อนาคต เขาจะได้โค่นยางไว้ผิดปกติ โค่นยางเร็วกว่าเก่าอีกห้าปีสิบปี นั่น เพราะฉะนั้นนะครับให้ไปศึกษาดูหลายๆอย่าง ก่อนที่จะตัดสินใจใช้อะไร นะครับเราจะใช้เป็นปุ๋ยออร์แกนิก ปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายกับคนไม่เป็นอันตรายกับ ต้นยางไม่เป็นอันตรายกับจุลินทรีย์ในดิน ไม่เป็นอันตรายกับดิน ไม่ทำให้ดินเป็นกรด หรือว่าเราจะใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง ที่เป็นอันตรายกับต้นยางเป็นอันตรายกับท่าน ดมเข้าไปมีอันตรายกับสมอง เข้าผิวหนังเข้าตา สะสมไว้ทำให้เลือดเป็นกรด และ ซึมลงดินรั่วลงดินฝนตกมาอาบใส่ลงไปในดินทำให้ดินเป็นกรดจุลินทรีย์ในดินอยู่ไม่ได้ เราชอบแบบไหน ตามใจเราเลยครับแต่ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ผม นะครับ อย่าเลยครับ ส่วนสิได้เกิดมาเป็นคน ยางปลูกปลูกมาเสือสีไง ลงทุนไปหลายบาทหลายหมื่นหลายแสน ปลูกมาเสือสีไงสิมาขากันถิ่มง่ายๆถามว่ายางมันอยากตายไหมมันบ่อยากตายหรอกครับ มันก็อยากอยู่น้ำเฮาคือกันนั่นแหละ มันก็อยากอยู่โดนคือกันแหละ ยายมนยังบ่รู้วิธีผสมปุ๋ยจ้าเป็นสมาชิกไหมอ่ะยังไม่รู้ วิธีผสมปุ๋ย ใบปุ๋ยที่ผมให้ไปบ่บ่เห็นบ่ยาย ใบปุ๋ยที่ผมให้ไปบ่เห็นบ่เอาสิ อ่ะวิธีผสมนะ ยาย ยายโทรมาหาผมหลังไมค์ นะครับเพราะอันนี้สูตรนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของผมอ่ะบอกหมดเลยก็ได้เพราะว่า คนที่อยู่ในในในนี้นะครับก็คงจะเป็น เอฟ ซี ผมนั่นแหละ นะครับก็คือสิฮักผมแหละจังคอยเบิ้งอ่ะบอกเลยครับ วิธีผสมน้ำยี่สิบลิตรใส่ปุ๋ยลงไปอย่างละยี่สิบซีซีถึงสามสิบซีซียางใหญ่ยางแก่ใส่เข้าไปสามสิบ ยางเล็กยางกลางใส่ยี่สิบ ปุ๋ยผงใส่หนึ่งช้อน ผสมน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพ่นรอบโคนต้นแล้วก็ขึ้นสูงขึ้นประมาณ เพียงหัวเฮา ประมาณรอยแผลกรีดรอบต้นเน้นบริเวณหน้าที่กรีด ฉีดได้ทุกช่วงเวลา ยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยงยามมื้อแลงยามมื้อบ่ายยามมื้อคืนบ่ได้กรีดยางได้ทุกเวลา ไม่จำกัดเวลา ไม่เหมือนอย่างอื่นเพราะของเรา ไม่ใช่ ไม่เหมือนของอย่างอื่น มันคนละอย่าง อย่างอื่นเขาจะบอกพ่นแต่ยามมื้อเช้าพ่นแต่ยามมื้อแลง พ่นยามใดก็ได้ว่าแต่คนบ่เมื่อยสรุป <laughs> อ่ะบอกรอบเดียวนะครับถ้าไม่เข้าใจโทรมา พบกันใหม่ครับ ไลฟ์ต่อไป ไลฟ์นี้ สวัสดีครับ